นี่อะไรวะ
สวัสดีครับพี่น้องมาดูเหรียญ หลวงปู่มั่นนะครับ มาดูมาผลัดกันชมอีกตามเคยนะครับ
อะไรวะเรา คุณ
วันนี้ได้เหรียญหลวงปู่มั่นมาครับความคมชัดเจน ความคมชัดเจนอันนี้ดูจากสายตาเปล่านะดูจากตาเปล่า
เนี่ยถ้าพวกเอาไปผสมกันละคร
มีขนแมว ชัดเจนนะครับถ้า
นี่
ส่องกล้องดูนะ ความชัดเจนครับ
ก็หม่ำ เนี่ยไม่อยากแค่นี่ก็แค่ ไปคนถูก เราจะไปดู ดูป่ะเดี๋ยว
มาดูครับเนี่ย
ไปดู
ความลึก
ไม่สอนแล้ว
ของฐาน
ไปมึง
มีรอยเส้นอยู่นะ
รับมาไปเลย
ครับพี่น้อง มาให้ท่านได้ชมกัน
จะบอกเรา เอาไปโอ้ยเชี่ยนี่
สวยงาม
หลวงปู่หลิมนี่หลวงปู่หลิมเจ๊น่ะเขา ภาคใหม่แกเล่นภาคใหม่ไปแล้ว เอาแต่ของผมมีเยอะกว่า
สวยงามจริงๆ
อันนี้แหละ นี่คืออะไร ร้านเลย แล้วก็เงินนี่ไม่อยากกินเนี่ยแพง อันนี้ซื้อต่อ50 บาท
สวยงามจริงๆ
50เดี๋ยวไปเข้าดู แล้วเงินเนาะ
สวยงาม